เสียงแจ้งเตือนอีเมลดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัดของห้อง ใจฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆอีเมลปริศนาไม่มีชื่อผู้ส่งหัวข้อแค่คำว่า ระวัง ความรู้สึกหนาวๆแล่นไปทั่วตัว ข้างในเป็นรูปถ่ายรูปของฉันเองยืนอยู่หน้าบ้านใครสักคนที่ฉันไม่รู้จัก ฉันพยายามนึกบ้านหลังนี้ฉันเคยไปที่ไหนมาก่อน ความทรงจำพร่าเลือนภาพเหตุการณ์ต่างๆ ในวันนั้นไหลย้อนกลับมาปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำเสียงเพลงเสียงหัวเราะ และใบหน้าของเขารอยยิ้มที่ดูอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความเยือกเย็น ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากโทรศัพท์ข่าวรายงานการพบศพชายคนนั้น เขาถูกฆาตกรรมในบ้านหลังเดียวกับในรูปความกลัวแล่นปราดไปทั่วร่างนี้มันเรื่องบังเอิญหรือว่าฉันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ อีเมลฉบับที่สองเข้ามา คราวนี้มีข้อความสั้นๆ เธอคือพยานคนเดียว ภาพเหตุการณ์ในปาร์ตี้กลับมาอีกครั้ง ฉันเห็นเขาทะเลาะกับใครบางคน และฉันเห็นใบหน้าของฆาตกร ฉันต้องทำอะไรสักอย่างฉันต้องบอกตำรวจ แต่วินาทีที่ฉันกำลังจะกดโทรออกเสียงเคาะประตูดังขึ้นฉันหันไปมองเงาดำทะมึนยืนอยู่หน้าประตูพร้อมกับรอยยิ้มที่คุ้นเคย รอยยิ้มของฆาตกรในรูปความหวาดกลัวทำให้ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง